แตงโมจ้า หนูจ้าซื้อแตงโมไหมจ้าป้าลดให้เหลือลูกละยี่สิบบาทแตงโมน่ะเนื้อแดงแดงเนี่ยหนูเห็นไหมหนูซื้อไปสิ
เอาจ้ะป้า เอาลูกนี้เลย
แต่ลูกนี้ป้าเจาะแล้วนะ
ไม่เป็นไรป้า เอาลูกนี้จ้ะ
อ่ะได้จ้า
จะรวยแล้วเว้ย อืม เฮ้ย อะไรวะเนี่ย ไม่ใช่ทองแท่งนี่หว่า ติดฟิล์มอยู่นี่นา ลองแกะละกัน เฮ้ย ท่านประธานคะ ท่านประธานคะเกิดเรื่องใหญ่แล้วค่ะ
เออมีอะไร
ท่านประธานดูนี่สิคะ
เดี๋ยวนะ นี่เธอไปเอาคลิปนี้มาจากไหนอะ
หนูได้มือถือเครื่องนี้มาจากป้าที่ขายแตงโมหน้าบริษัทค่ะ
ป้าคะ นี่มือถือป้าเหรอคะ
คุณบิวโอ้ยโชคดีจังเลยป้าคิดว่าคลิปนี้จะไม่ถึงคุณบิวซะแล้ว
นี่ ป้าเป็นคนถ่ายคลิปนี้เองเหรอคะ
ใช่จ้ะ
นี่เป็นข้อมูลลับของบริษัท
คุณกล้าเอาข้อมูลบริษัทมาขายผมแบบเนี้ย คุณไม่กลัวโดนจับได้เหรอ
<laughs> ไอ้กลัวเนี่ย มันก็กลัวอยู่หรอกนะครับ ทำไงได้อะ ค่าเสี่ยงมันคุ้มนี่ครับ ยังไงผมก็ยอมอยู่แล้ว
คุณเป็นถึงรองประธานบริษัท ภรรยาคุณก็เป็นประธานบริษัท แบบนี้ก็เท่ากับว่าคุณทรยศทั้งบริษัท และก็ภรรยาคุณด้วยนะครับ
นี่ ไอ้เรื่องเงินเนี่ย มันไม่เข้าใครออกใครหรอกนะครับเพราะว่าโลกนี้เนี่ย มันหมุนด้วยเงิน
<laughs> นี่ครับ เช็คเงินสดสิบล้านที่เราตกลงกันไว้ เฮ้ย มีคนแอบดูเราอะทำไงดี
ไม่ต้องห่วงครับเดี๋ยวผมจัดการเอง
สามีของคุณบิวอ่ะเขาทรยศคุณบิวเขาทรยศบริษัทเขาเอาข้อมูลของบริษัทไปขายแลกเงินสิบล้านค่ะ
แล้วทำไมป้าต้องใช้วิธีแปลกๆแบบนี้ด้วยคะทำไมป้าไม่เข้าไปหาฉันด้วยตัวเอง
ป้าเข้าไปแล้วแต่สามีของคุณบิวอ่ะเขาฝังไว้
เออเออเข้าไม่ได้นะครับป้า
ขอป้าเข้าไปเถอะป้ามีเรื่องสำคัญจะคุยกับเจ้าของบริษัทนี้
ไม่ได้ครับผมโดนสั่งห้ามไว้ว่าไม่ให้ป้าเข้ามาในบริษัทเด็ดขาดไม่อย่างนั้นน่ะผมต้องโดนไล่ออก
แต่ป้ามีเรื่องสำคัญต้องคุยกับเจ้าของบริษัทนี้จริงๆนะ
ผมว่าถ้าป้าไม่อยากเดือดร้อนเนี่ย ป้าก็อยู่เฉยๆในที่ของป้าดีกว่านะครับ ป้าอย่าคิดว่าผมไม่รู้นะครับว่าป้าคิดจะทำอะไร แต่ยังไงซะ บิลเนี่ย เขาก็ต้องเชื่อคำพูดของผม มากกว่าคำพูดลอยๆจากป้าอยู่แล้ว เอาเป็นว่าฉันขอสั่งแก ว่าห้ามให้ยายป้าเนี่ยก้าวขามาที่นี่เด็ดขาด และถ้าแกยังทำไม่ได้เนี่ย ฉันขอไล่แกออก
ได้ครับท่านรอง นี่ป้าออกไปได้แล้วไปฉันไม่อยากโดนไล่ออกอ่ะนี่ถ้าป้าไม่ออกนะอย่าหาว่าฉันรังแกคนแก่นะ
โถ่เว้ย ตอนนั้นน่ะป้ายอมถอยออกมาห่างๆป้ากลัวสามีของคุณบิวน่ะเขาจะรู้ว่าป้ามีหลักฐานกลัวเขาแย่งไปซะก่อนนะคะ
เลวจริงๆเลยอ่ะฉันไม่เคยคิดเลยนะว่าคนที่ฉันไว้ใจอ่ะมันจะกล้าทำกับฉันแบบเนี้ย
แล้วคุณบิวจะเอายังไงต่อคะ
ฉันไม่ปล่อยมันอยู่แล้วป้า ต่อให้ฉันรักมันมากแค่ไหนแต่ถ้ามันกล้าหักหลังฉันฉันไม่เอามันไว้แน่
โอ๊ยโอ๊ยบิวโหทำไมคุณเข้ามาคุณไม่เคาะประตูก่อนอ่ะผมตกตกใจหมดเลย
ที่นี่บริษัทฉันฉันไม่จำเป็นต้องเคาะห้องก็ได้มั้งคะ
เอ่อ แล้วนี่คุณเข้ามามีอะไรหรือเปล่าครับ
อ๋อพอดีว่ามือถือฉันแบตหมดอะค่ะขอยืมมือถือหน่อยสิคะ
อ๋อ ก็นึกว่าเรื่องอะไรได้สิครับ
เรียบร้อยค่ะขอบคุณนะคะ
เฮ้ย เฮ้ย บิว นี่คุณทำอะไรของคุณอ่ะ คุณโอนเงินออกจากบัญชีทั้งสิบล้านเลยเหรอ
ใช่ค่ะแต่ที่น่าแปลกใจยิ่งกว่านั้นอ่ะคือคุณมีเงินสิบล้านนี้ได้ยังไง
เออคือผม
คุณไม่ต้องพูดแล้วค่ะฉันรู้ความจริงหมดแล้ว
หมายความว่าไงบิว
คุณตำรวจคะเชิญค่ะ
ไอ้ไอ้ไอ้คุณตำรวจไอ้คุณตำรวจมาจับผมทำไมไอ้ปล่อยนะไม่ปล่อย
ก็จับแกข้อหาที่แกขายข้อมูลให้บริษัทคู่แข่งไง
เฮ้ย ไอ้นี่อะไรวะเนี่ยกระถ่ายคลิปไว้ด้วยเหรอวะ
สารเลวแกกล้าดีไงเอาความเชื่อใจของฉันเนี่ยไปแลกกับเงินสิบล้านนอกจากแกจะไม่ได้เงินสิบล้านแล้วแกยังต้องนอนในคุกอีกด้วยจำเอาไว้
บิวบิวไม่นะบิวผมขอโทษอะยกโทษให้ผมเถอะนะผมเป็นสามีคุณนะบิว
สามีเหรอสามีงั้นเหรอสามีเขาทำกับภรรยาแบบนี้เหรอ คุณเตรียมตัวไว้ให้ดีนะเบฉันจะฟ้องหย่าคุณงานเนี่ยคุณโดนหลายกระทงแน่
บิวไม่นะบิวบิวคุยกับผมก่อนดิบิวไอ้
กินแตงโมอร่อยแบบเนี้ยท่าทางจะหายเครียดแล้วสิคะคุณบิว
ค่ะ ตอนนี้คนผิดก็ได้รับโทษแล้วทั้งผัวเฮงซวยเอ้ยไม่ใช่ผัวเก่าค่ะแล้วก็บริษัทคู่แข่งเนี่ย ก็โดนฟ้องแล้วด้วย
ดีแล้วล่ะค่ะ คนดีๆอย่างคุณบิวอ่ะหลุดพ้นกับคนแบบนั้นได้ก็ดีแล้วล่ะค่ะ
หนูขอบคุณป้ามากเลยนะคะที่ช่วยหนูอ่ะถ้าไม่ได้ป้าช่วยไว้ป่านเนี้ยหนูคงเป็นคนโง่โดนหลอกอีกนานเลยค่ะ
ป้าเต็มใจช่วยอยู่แล้วล่ะค่ะ คุณลืมไปแล้วเหรอคะว่าคุณก็เคยช่วยป้า แตงโมจ้าแตงโมไหมจ้า แตงโมไหมจ้าแตงโม แตงโมไหมจ้าแตงโมจ้า
ป้าจ๊ะหนูเอาแตงโมลูกหนึ่งจ้ะ
จ้ะ อ่ะ
เอ้ย ป้าจ๊ะหนูเอาแตงโมลูกเดียวจ้ะไม่ใช่สองลูก
ป้ารู้ แต่ลูกเนี้ยป้าแถมจ้าทั้งหมดหนึ่งร้อยบาทจ้ะ
ป้าคะป้าแถมให้หนูทำไมอะคะ
ก็วันนี้ป้ายังขายแตงโมไม่ได้สักลูกหนึ่งเลย เก็บไว้มันก็จะเน่าทิ้งเปล่าๆแถมไปนั่นแหละดีแล้ว
นี่ป้ายังขายไม่ได้เลยเหรอคะ
จ้าทำเลตรงเนี้ยมันไม่ค่อยมีคนเดินผ่าน ป้าก็เลยขายไม่ค่อยได้
อืมถ้างั้นเอางี้ไหมคะเดี๋ยวป้าไปขายที่หน้าออฟฟิศหนูหนูให้ป้าเช่าฟรีๆเลยค่ะ
จริงแหละหนู
จริงสิคะถือว่าช่วยๆกัน นี่นำบัตรหนูนะคะ ค่าแตงโมค่ะ
จ้ะอ่ะ อึบอ่ะ
ขอบคุณนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณมากเลยนะคะป้าหนูช่วยคนไม่ผิดจริง
จ้ะกินเยอะๆนะคะคุณบิว
ๆค่ะ